ขับรถท่ามกลางสายฝนค่ะเพื่อนๆ สมุทรปราการนะคะฝนลง ปีนี้ฝนเยอะเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะคะฝน ก็มีเบาบ้างแรงบ้างค่ะ ก็ค่อยๆไป ฝนทั่วไทยกันเลยนะคะ เริ่มเบาลงบ้างแล้วค่ะ ขับมาได้ดอยเดียวนะคะเหลือลงเม็ดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะ มารอติดไฟแดงค่ะ เพื่อนๆมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเท่ๆเลยค่ะ จากสายลวดว้าวสวนกันด้วยนะคะ โอ้ สวยงามนะคะ สมุทรปราการค่ะ วันฝนตกค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ